สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุขูสุคนครับที่กำลังเข้ามา ติดตามรับชมรับฟังช่องคนแชร์หวย และก็สวัสดีพี่น้อง ที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลครับ คลิปนี้ครับผมได้นำพาพี่น้องมาเบิงข้อมูลแนวทางฮานอยครับผมของซ้อสุมิ งวดประจำวันที่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ครับของซ้อสุมิเพิ่นเข่าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเข่าครับผมน้อยพิเศษนี่ของเพิ่นนี่มาหนึ่งสอง กับ สี่สองของเพิ่นมาตกกลับครับพี่น้องน้อยพิเศษ แล้วก็น้อย วี ไอ พี ของเพิ่นนี่มา แปดสี่มาตัวกลับอีกพี่น้องผมเอาเข่าทั้งสองสถานีเนาะซ้อสุมิบ่แพ้ไผครับ เดี๋ยวก่อนผมสีนำพาพี่น้องไปเบิงแนวทางก่อนสิไปหน้ามาหลังครับพี่น้องผม กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางครับผมในการตัดสินใจทางช่องบ่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ และก็ถ้าพี่น้องบ่อยากพลาดแนวทางดีๆครับกะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับพี่น้องผมเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดแนวทางข้อมูลตัวเลขในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มาเริ่มต้นเบิ่งแนวทางข้อมูลชุดแรกกันครับชุดนี้เป็นของอาจารย์เบลเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยงวดประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน หกสี่ครับพี่น้องผม มื้อนี้ครับอาจารย์เบลให้สามมาล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องผมสามล้านเปอร์เซ็นต์ สองตัวครับผมอยู่แถวล่างเด้อพี่น้องเด้อสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามเก้าแล้วก็สามตัวครับพี่น้องสี่สามสอง เก้าสามศูนย์อาจารย์เบลครับพี่น้องผมเอาชื่นชอบตรงกันบันทึกเซฟไว้จวดจาดพี่น้องผม แล้วก็มาปิดท้ายด้วยข้อมูลแนวทางของซ้อสุมิครับพี่น้องผมปังตลอดเวลาปังบ่หยุดครับน้องปังทุกสถานีก็คือซ้อสุมินี่แหละครับพี่น้องผมฮานอยประจำงวดวันที่สิบเก้ากันยายนหกสี่ครับ มื้อนี้ครับซ้อให้วิ่งรูด เก้ากับห้าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดเก้ากับห้าครับพี่น้องผมเจาะสองตัวครับพี่น้องเก้า หนึ่ง เก้าหก สามเจ็ด สามสอง ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าสาม ครับพี่น้องผม แล้วก็สามตัวครับอยู่แถวล่าง แดงจึงครึ่งครับพี่น้องผม เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า ซ้อสุมิครับพี่น้องผม เห็นชอบตรงกันครับพี่น้อง บันทึกเสียบไว้เด้อพี่น้องเด้อ จวดจาดฟาดบึ้มครับพี่น้องผม